มื้อนี้สิพาไปรีวิวพี่น้องครับผม ว่ามีหม่องใดเพิ่นจัดงานลอยกระทงแน่ๆ ครับผม มื้อนี้จะพาพี่น้องมารีวิวนะครับเด้อ นี่คือถนนเส้นคลองสองนะครับเด้อ เลียบคลองสองครับผม ธัญบุรีครับผม สิพาพี่น้องครับผม มาเลาะครับผม รีวิวเบิ่งว่าหม่องใดเพิ่นจัดงานลอยกระทงครับผม ขับไปเรื่อยๆ ครับผม พี่น้องครับผม ขับไปเรื่อยๆ ครับผม นี่คือทางเลียบถนนคลองสองนะครับเด้อ ครับผม คลองสองครับผม คลองสองครับผม รีวิวเบิ่งหาเลาะครับผม เลาะเบิ่งว่าหม่องใดเพิ่นจัดลอยกระทงแน่ครับผม ฝากพี่น้องติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ครับผม นี่คือถนนเลียบคลองสองธัญบุรีครับผม พาพี่น้อง FC ครับผม ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีสบายดีนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบหมูปิ้ง FC ครับผม พี่น้องครับผม บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับผม ก็กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องครับผม หมูปิ้ง FC คือเก่าคือเดิมครับผม มื้อนี้สิมารีวิวครับผม หาเลาะว่าหม่องไหนเพิ่นจัดลอยกระทงแน่ๆ ครับผม มื้อนี้ครับผม มื้อนี้ฝนบ่ตกนะครับเด้อ มื้อนี้ฝนบ่น่าสิตกครับผม มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีครับผม ฝนฟ้าเทวดาเพิ่นกะ มื้อนี้เพิ่นงดฝนตกมื้อหนึ่งครับผม เพิ่นอยากให้พี่น้องคนไทยครับผม มาลอยกระทงครับผม มื้อนี้เพิ่นหยุดให้มื้อหนึ่งเด้อ แต่มื้ออื่นบ่แน่ครับผม บ่แน่ว่ามื้ออื่นฝนสิตกบ่ครับผม เนี่ย มารีวิวครับผม พี่น้องครับผม ก่อนที่ฮอดนี่ก็วัดแสงสรรค์เด้อครับเด้อ นี่ครับผม วัดแสงสรรค์ครับผม วัดแสงสรรค์มันก็น่าสิจัดอยู่มั้งครับผม นี่ครับผม วัดแสงสรรค์ก็น่าสิจัดลอยกระทงอยู่ครับผม นี่ครับผม บริเวณหน้าวัดแสงสรรค์นะครับเด้อ นี่ครับผม พ่อค้าแม่ขายก็มาจับจองร้านค้าครับผม นี่ครับผม นี่มีนี่แม่ร้านค้าครับผม จับจองร้านค้าครับผม นี่เพิ่นก็ขายแล้วกระทงครับผม นี่ครับผม มาจัดอยู่ครับผม จัดอยู่เด้อครับผม ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อ มาเที่ยวงานลอยกระทงวัดแสงสรรค์ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม นี่เด้อ วัดแสงสรรค์ครับผม อำเภอธัญบุรีครับผม ตำบลประชาธิปัตย์ครับผม นี่คือวัดแสงสรรค์นะครับเด้อ ครับผม วัดแสงสรรค์ครับผม นี่พระอุโบสถวัดแสงสรรค์ครับผม อย่าลืมเด้อครับเด้อ พี่น้องเด้อ มา ลอยกระทงวัดแสงสรรก็ได้เด้อครับเด้อ ใกล้ๆ ครับผม บ่ไกลจากรังสิตปานใดครับผม เดี๋ยวนี้พาเลาะไปเรื่อยๆ ครับผม พี่น้องครับผม ไป สิไปไสก็ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อครับผม เนี่ยหลวงพี่ครับผม ลอยกระทงนี้ปลากินได้นะครับผมเนี่ย ให้ปลากินได้ครับผม หลวงพี่ ปลากินได้ครับผม อันนี้ลดโลกร้อนด้วยครับผม นี่ครับผม ขายหน้าวัดแสงสรรนะครับผม ไปพาพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆ ครับผม นี่คือเลียบคลองสองนะครับผมเนี่ย เข้าเขตคลองหลวงแล้วนะครับเด้อ นี่เด้อ เข้าเขตคลองหลวงแล้ว นี่ถนนเลียบคลองสองครับผม ปทุมธานีครับผม อันนี้เขตคลองหลวงครับผม เทศบาลเมืองคลองหลวงนะครับผม แถวนี้เทศบาลนะครับผม นี่คือถนนเลียบคลองสอง เดี๋ยวเราจะรีวิวครับผม รีวิวถนนหนทางครับผม พี่น้องครับผม นี่คือถนนเลียบคลองสองนะครับ นี่ถนนเลียบคลองสองนะครับเด้อครับผม นี่คือวัดกล้าชอุ่มนะครับเด้อ วัดกล้าชอุ่มนะครับผม คลองหลวงครับผม วันนี้ก็จัดนะครับผม ตรงนี้ก็จัดลอยกระทงคือกันนะครับเด้อครับผม วัดกล้าชอุ่มครับผม วัดกล้าชอุ่ม ประกาศประเพณีลอยกระทงเหมือนกันนะครับผม นี่คือวัดกล้าชอุ่มครับผม ผู้ใดเคยผ่านไปผ่านมาอยู่ครับผม ใผเคยมาในวัดกล้าชอุ่มครับผม ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเด้อ ที่มีจัดมินิ จัดเล็กๆ ครับผม เนี่ยร้านค้าครับผม ต้นเงินต้นทองนะครับเด้อ นี่ครับผม นี่ ต้นเงินต้นทองครับผม พี่น้องได้รับชมครับผม ใครโชคดีมีชัยนะครับเด้อครับผม โชคดีมีชัยนะครับเด้อ ต้นเงินต้นทองครับผม โพธิ์เงินโพธิ์ทองครับผม โพธิ์เงินโพธิ์ทองนะครับผม ที่วัดเกิดการอุดมนะครับผม โพธิ์เงินโพธิ์ทองครับผม พี่น้องครับผม ต้นสดๆ เลยนะครับผม พี่น้องครับผม ขอโทษขออภัยเด้อ เสียงดังไปนิดครับผม กราบพระนะครับผม นี่ครับผม พระประจำวัดกล้าชอุ่มครับผม มินิคอนเสิร์ตตรงนี้นะครับผม มินิคอนเสิร์ตครับผม นี่คือวัดกล้าชอุ่มครับผม พี่น้องครับผม คลองสองครับผม คลองสองคลองหลวงนะครับผม นี่วัดกล้าชอุ่มครับผม พระอุโบสถงามขนาดครับผม พี่น้องครับผม เสียงอาจสิดังเลยนะครับเด้อครับผม ขอเชิญชวนพี่น้องครับผม มื้อนี้ครับผม วันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับเด้อ เที่ยวงานลอยกระทงวัดกล้าครับผม ครับผม ขอกราบท้าวเวสสุวรรณ คาถาบูชาพระสีวลี ด้านนี้ก็พระรูปปรางนาคปก สาธุ สาธุ ฝั่งนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผม สิ่งสักการะ สิ่งกราบไหว้บูชาครับผม วัดกล้าชอุ่มครับผม ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับผม อันนี้ต้นโพธิ์ 100 ปีครับผม นี่ครับผม ต้นโพธิ์ 100 ปีครับผม พระสีวลี พระรูปปก ปรางนาคปกครับผม นี่ก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ท้าวเวสสุวรรณเพิ่นสิมาของแดงๆ ตัวครับผม นี่ครับผม ขอเชิญชวนนะครับเด้อครับ มาเที่ยววัดกล้าชอุ่มครับผม ขอเชิญชวนมากราบพระด้วยครับเด้อครับผม เออ นี่ครับผม ขายเท่าไหร่ละจ๊ะนี่ อ๋อ อ๋อ คนละครึ่งได้ใช่ไหม อ๋อ ครับผม ใครๆ จะมาซื้อของคุณพี่นะครับผม นี่อยู่ในวัดนี่ครับผม มี 60 มี 50 นะครับผม เปิดภาพบรรยากาศก็มาอยู่พี้เด้อครับ บาดนี้คลองสามมาเลยครับผม มาอยู่คลองสามเด้อครับเด้อ บาดนี้คืออลังการครับผม อลังการงานสร้างเลยครับผม นี่คือวัดเกิดการอุดมครับผม พี่น้องครับผม ผ่านไปผ่านมานะครับเด้อ ใครเคยมาเนี่ยครับผม วัดเกิดการอุดมนะครับเด้อ โอ้ จัดยิ่งใหญ่มากเลยครับผม นี่วัดเกิดการอุดมครับผม พี่น้องครับผม วัดเกิดการอุดมครับผม มานะครับเด้อ มาเที่ยวงานลอยกระทงวัดเกิดนะครับผม วัดเกิดการอุดมครับผม ครับผม พาพี่น้องมานี่แล้วเด้อครับผม ถนนคลองสองนะครับเด้อ มีพ่อค้าแม่ค้าครับผม ขายกระทงอยู่นี่นะครับเด้อครับผม พาพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม มาเบิ่งกระทงยักษ์ครับผม วัดเกิดการอุดมครับผม พี่น้องครับผม นี่สถานที่ อันนี้เลียบคลองสามครับผม กระทงใหญ่ครับผม พี่น้องครับผม กระทงใหญ่นะครับเด้อครับผม นี่ครับผม กระทงใหญ่ กระทงใหญ่ ที่ลอยกระทงครับผม พี่น้องเฮามาให้ความสนุกสนานเลยครับผม นี่คือคลองสามนะครับเด้อ วัดเกิดการอุดมครับผม อยู่หน้าหมู่บ้านนี่นะครับเด้อ ครับผมเด้อ นี่นะครับ กระทงใหญ่นะครับผม พี่น้องครับผม กระทงใหญ่นะครับผม สวยงามมากครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผม พี่น้องเรามาร่วมถ่ายรูปตรงนี้ครับผม สวยๆ นั่นเลยครับผม ครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม โอ้ สาวพม่าก็ได้งามแท้ จ้า မင်္ဂလာပါ မင်္ဂလာပါ Thank you. <laughs> สวัสดีครับ โอ้ สวยๆ ทั้งนั้นเลย မင်္ဂလာပါครับผม ที่ถ่ายรูปนะครับผม พี่น้องครับผม นี่คือถนนเลียบคลองสามนะครับผม ปทุมธานีครับผม คลองหลวงครับผม ที่ลอยกระทงเราครับผม สวัสดีนะครับเด้อ พ้อกับหมูปิ้ง Fc ครับผม ครับผม กระทงยักษ์ครับผม กระทงยักษ์ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผม สนุกสนานเลยครับผม วันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับผม งานลอยกระทงวัดเกิดการอุดมนะครับผม หน้าวัดเกิดการอุดมคลองหลวงนะครับผม สวยๆ นั่นเลย สวยๆ นั่นเลย ครับ ผู้สาวเมียนมาสวยๆ นั่นเลยครับผม พม่าครับผม สวยมากเลยครับผม แต่ละคนน่ารักมากเลยครับผม นี่คือถนนคลองสามนะครับผม คลองสามปทุมธานีคลองหลวงนะครับผม เทศกาลวันลอยกระทงเริ่มขึ้นแล้วครับผม หมูปิ้ง Fc มาถ่ายทอดบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทั่วโลกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางสหรัฐอเมริกาครับผม ยุโรปนะครับเด้อครับผม วันนี้มาถ่ายทอดบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับเด้อครับผม ประเพณีลอยกระทงเริ่มนะครับผม วันนี้วันที่ 5 ครับผม 5 พฤศจิกายนนะครับผม หน้าวัดเกิดการอุดมครับผม พี่น้องครับผม หน้าวัดเกิดการอุดมคลองสามนะครับผม เนี่ย วัดเกิดการอุดมครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ของกินนะครับผม ศูนย์ของกินนะครับผม ตรงนี้ครับผม อันนี้จะเป็นโซนของกินนะครับผม อันนี้เกาลัดนะครับผม นี่เกาลัดครับผม เกาลัดสดๆใหม่ๆนะครับผม โซนนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นเด็กก็มีนะครับผม สวัสดีนะครับผม อันนี้โซนของเล่นเด็กนะครับผม โซนนี้ก็จะเป็นเกมสนุกสนุกเล่นนะครับผม นี่ครับผม เกมสนุกสนุกเล่นนะครับผม นี่ครับผม เอารถแมคโครตักครับผม นี่ครับผม <laughs> ครับผม ตรงนี้ปลาจะเป็นปลาที่สวยงามๆนะครับผม นี่ครับผม ใครตักได้เยอะก็ได้เยอะครับผม แต่มีกติกาว่าให้เอากระดาษทิชชู่ครับผม นี่ครับผม กระดาษทิชชู่ตักนะครับผม นี่ครับผม ปลาที่สวยงามๆนั้นเลยครับผม กติกาต้องเอากระดาษทิชชู่เท่านั้นครับผม ถึงจะได้ปลาไปครองครับผม อ้าว ใครจะได้ ใครจะได้ กระดาษทิชชู่ครับผม กระดาษทิชชู่นะครับผม เกมนี้ไม่ยากไม่ง่ายครับผม ใครฝีมือดีก็มาได้นะครับผม หน้าวัดเกิดการอุดมนะครับผม มุมนี้ก็จะเป็นมุมของเด็กนะครับผม บ้านลมครับผม มุมนี้เป็นมุมของเด็กนะครับผม รถไฟก็มีนะครับผม อันนี้เด้งดึง เด้งดึง เด้งดึงครับผม ตรงนี้เด้งดึง เด้งดึงครับผม มุมนี้ก็จะเป็นมุมระบายสีของเด็กนะครับผม เนี่ยมุมระบายสีนะครับผม ระบายสีเด็กครับผม ฝึกเด็กครับผม ให้น้องระบายสีครับผม ฝึกสมองครับผม ฝึกปัญญาด้วยครับผม วัดเกิดการอุดมเรายิ่งใหญ่มากครับผม จัดงานแต่ละครั้งผมผู้คนล้นหลาม ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับผม มาเที่ยวงานลอยกระทงนะครับผม วันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับผม จัดงานไม่ว่าจะจัดงานอะไรครับผม คนควรล้นหลามเลยนะครับ
100 เดี๋ยวโอนให้
ตัวนี้แว่นตาครับผม แว่นตาแฟชั่น แว่นตาอ่านหนังสือครับผม โซนนี้ครับผม นี่ก็ลูกชิ้นนะครับผม ลูกชิ้นเยาวราชนะครับผม นี่ครับ เยาวราช หน้าวัดเกิดการอุดมนะครับผม โซนของกินเยอะนะครับผม พี่น้องครับผม
พนักงานเราใจดีทุกคนนะครับ
ขอเชิญชวนนะครับผม
สวยทุกคนเลยนะครับ
โซนของกินนะครับ ตรงนี้ครับผม
นะครับ เลือกได้เลยครับ
พี่น้อง FC ครับผม
ด้านราคาคุยพนักงานเราได้นะครับ เจ้าหน้าที่เราได้ รางวัลที่ 1 ก็ได้นะครับ งวดนี้นะครับ
ผม ไหว้พระครับผม มุมนี้ครับผม
นะครับ ขอเชิญเลยนะครับ นะฮะ
จะเป็นมุม
ด้านนี้เลยนะครับ นะฮะ ซ้ายมือขวามือเลี้ยวเข้ามาเลยครับ กระทงวัดเกิด เต็นท์ขาวๆ นะครับ เต็นท์ขาวๆ ราคาไม่แพงนะครับ
ราคาไม่แพง คำว่าบุญ บุญนี่บ่มีไผปั้นแจก มันแจกบ่ได้ คือไม้ผ่ากลาง
ครับ เลือกได้เลยนะครับ
เฮากินเฮาก็อิ่ม
ติดต่อพนักงานเราได้ ถามเจ้าหน้าที่เราได้ครับ ไม่แพงนะครับ ไม่แพงนะฮะ
มุมนี้เป็นมุม
เรามีให้เลือกมากมายหลายแบบครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ
ขอโชคขอลาภนะครับผม ไอ้ไข่ก็มีนะครับผมพี่น้อง
ครับ เจ้าหน้าที่นะครับ
ไอ้ไข่ก็มีนะครับผมพี่น้องครับผม ถามหาไอ้ไข่ ท้าวเวสสุวรรณก็มีนะครับผม
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณก็มีนะครับ
ยังไม่ไปไหนนะครับ ยังเข้ามาไม่แพงนะครับ
มุมนี้จะเป็นของกินนะครับผมพี่น้องครับผม นี่กระเพาะปลานะครับ โซนของกินนะครับผม กระเพาะปลาหม้อใหญ่ๆ เลยนะครับผม มาเสิร์ฟถึงที่วัดเกิดการอุดมเลยนะครับผม นี่คืองานลอยกระทงนะครับผม วัดเกิดการอุดมนะครับผมพี่น้องครับผม จัดงานอะไรไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็มีคนเยอะล้นหลามนะครับผม ของกินมากมายเลยนะครับผม ขอเชิญชวนนะครับผม วันลอยกระทงนะครับผม ลอยกระทงครับผม
นะครับ ขอความกรุณาให้ทุกคนได้กระทงนะครับ ใช่ครับ
โซนนี้ก็จะเป็นโซนกระทงตุ๊กตาหมีก็มีนะครับผม อันนี้ลดโลกร้อนนะครับผม ปลากินได้นะครับผม นี่ กระทงปลากินได้นะครับ ลดโลกร้อนด้วยครับผม โซนนี้โซนของกินนะครับผม โซนของกินครับผม ผู้คนเยอะมากเลยครับผม ร้านขายอะไรเนาะ ทำไมคนเยอะจังเนี่ย อ๋อ หมึกย่าง หมึกย่าง โอ้ หมึกย่างครับผม หมึกย่างครับผม โอ้ ผู้คนเยอะเลยครับผม 10 บาท ตอนนั้น 40 บาทครับผม หมึกย่าง หมึกสดๆ เลยครับผม ขอเชิญชวนเที่ยวงานลอยกระทงนะครับผม วัดเกิดการอุดมนะครับผม มีของกินเยอะแยะนะครับผม นี่แม่ค้ากำลังทำขนมครับผม อันนี้จะเป็นพวกซูชิครับผม อาหารญี่ปุ่นนะครับผม อาหารญี่ปุ่นนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม แม่ค้าน่ารักดีนะครับผม มุมนี้ก็จะเป็นหมูเต๊ะครับผม บาร์บีคิวครับผม มุมนี้ครับผม ไม้ 5 บาท 5 บาทครับผม ราคาย่อมเยานะครับผม หมูเต๊ะ หมูเต๊ะ หรือว่าบาร์บีคิวครับผม นี่ครับผม เตาย่างใหญ่มากเลยครับผม กระทงเล็กๆ ก็มีนะครับผม นี่ครับผม จ้า อันเท่าไหร่ครับผม กระทงน่ารักจังเลยครับผม อ๋อ ครับผม ขอเชิญชวนนะครับ นี่มาซื้อกับคนสวยครับผม เรือเล็กๆ ครับผม อ๋อ
ขอท่าน ของเรา
นี่นะครับผม โอ้ น่ารักมากเลยครับผม นี่คนสาวสวยทำครับผม นี่ครับผม ครับ แม่ค้าสวยน่ารักพูดเพราะด้วยครับผม มุมนี้ก็จะเป็นมุมกระทงวัดเกิดนะครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาเรียกมา สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นี่คือกระทงวัดเกิดนะครับผม วัดเกิดการอุดมนะครับผม อ๋อ ครับผม แฝงครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม อันนี้กระทงของวัดนะครับผม ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับผม ครับผม จ้า สวัสดีครับผม ครับผม กระทงของวัดนะครับผม ขอเชิญชวนนะครับผม กระทงของวัดนะครับผม วัดจัดจำหน่ายตรงนี้นะครับผม เข้ามาเลยครับผม ทำบุญกับวัดครับผม ซื้อกระทงของวัดครับผม ครับผม ขอเชิญชวนนะครับผม พี่น้องครับผม กระทงของวัดนะครับ ทำบุญนะครับผม ทำบุญครับผม ทำบุญไปสร้างศาลาครับผม ศาลาการเปรียญครับผม ทำบุญพระอุโบสถนะครับผม กระทงของวัดเองครับผม นี่ครับผม ขอเชิญชวนนะครับผม พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผม พี่น้องเราให้ความร่วมมือครับผม ซื้อกระทงของวัดทำบุญด้วยนะครับผม นี่ครับผม อันไม่แพงกันเลย 40-50 บาทนะครับผม นี่ครับผม ซื้อของวัดได้บุญด้วยนะครับผม ซื้อของวัดครับผม พี่น้องเราจะเป็นชาวพม่าครับผม ชาวพม่า ชาว สปป.ลาวก็มีครับผม พี่น้องคนไทยเราก็เยอะครับผม อันนี้ของวัดนะครับผม ลอยกระทงวัดเกิดการอุดมนะครับผม คนเยอะมากเลยครับผม ประเพณีลอยกระทงวันนี้จัดแบบประเพณีครับผม สวยๆงามๆครับผม วันนี้ ปีนี้ไม่เน้นคอนเสิร์ตครับผม เพื่อร่วมอาลัยสมเด็จพระราชินีครับผม พันปีหลวงครับผม เราจัดตามประเพณีของเราครับผม ปีนี้จะจัดแบบที่สวยงามๆครับผม ประเพณีของเราครับผม ประเพณีของชาวไทยสืบทอดกันมาหลายร้อยปีแล้วครับผม นี่คือประเพณีลอยกระทงนะครับผม ปีนี้ไม่เน้นจัด คอนเสิร์ตนะครับผม ไม่จุดพลุอะไรนะครับผม เราจัดตามประเพณีของเราครับผม นี่คือ งานลอยกระทงนะครับผม ประดับไฟสวยงามมากนะครับผม นี่ครับผม นี่คือวัดเกิดการอุดมนะครับผม ขอเชิญชวนนะครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ คนกำลังหลั่งไหลมาครับผม ผู้คนกำลังหลั่งไหลมาครับผม เที่ยวงานวัดเกิดการอุดมนะครับผม งานลอยกระทงครับผม ปี 68 นะครับผม ขอเชิญชวนนะครับผม ขอเชิญชวนนะครับผม มาตอนนี้ยังทันนะครับผม ประดับไฟสวยงามมากครับผม งานลอยกระทงวัดเกิดการอุดมคลองสามนะครับผม ใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม กด Subscribe ด้วยครับผม พี่น้อง FC ที่เข้ามาชมคลิปขอให้บุญได้บุญด้วยกันนะครับผม กราบพระนะครับผม ขอให้พี่น้อง FC โชคดีร่ำรวยนะครับผม วันนี้วันลอยกระทงครับผม วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 นะครับผม ณ วัดเกิดการอุดมครับผม โดยหมูปิ้ง Fc ถ่ายทอดบรรยากาศครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม ใครเข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยครับผม โชคดีมีชัยนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม แข็งแรงแข็งแรงนะครับผม คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะครับผม โชคดีร่ำรวยครับผม นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือมาได้แก้วมณีโชติ โชติร้ายมาพาน มารร้ายมาเบียดนะครับผม เสนียดจัญไรได้มาใกล้นะครับผม ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยครับผม อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม
อย่าง
แข็งแรงแข็งแรงนะครับผม ทุกคนนะครับผม
ตอนนี้นะ แล้วก็